เราใช้น้ำยาเนี่ยมาทาเป็นกระดาษ อันนี้หนูทาเป็นตัวอย่าง ตัวกระบวนการของมันหนูใช้ในแผ่นฟิล์ม เดี๋ยวยกตัวอย่างเป็น
มันคล้ายๆกับการอบภาพสมัยก่อน
ใช่ค่ะเราใช้ไฟ ยู วี เพราะว่าเพื่อความเสถียรเนาะ พอเรายาไข่เปอร์ออกไซด์ drop ลงไปเพื่อให้สี มันมีปัจจัย
หลายสีถูกต้องไหมคะ
อ๋อไม่ได้ จะเห็นว่าตัวน้ำยาสีเหลืองๆค่ะ ที่มันไม่ได้ทำปฏิกิริยาค่ะ มันก็จะหลุดออกมา เราก็จะล้างจนแน่ใจว่าแบบว่าให้ตัวน้ำยา
อยู่ที่การทานยาไปมากน้อยด้วย
แต่นอกจากนอกจากว่าสมมติเราแห้งแล้วได้สีน้ำเงินแล้ว
มาก
โครงการวิจัยพื้นที่ย่านสร้างสรรค์คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม
องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก ท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก ท่านผู้บริหารหน่วยงานในจังหวัดพิษณุโลก ท่านผู้มีเกียรติ และผู้นำตัวแทนชุมชนทุกท่านนะคะ ในนามนักวิจัยและทุกท่านที่อยู่ในที่นี้นะคะ ขอกราบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดพิธี พื้นที่กิจกรรมสร้างสรรค์ พิดโลก Makers Local Maker for พิษณุโลก ภายใต้โครงการวิจัย การจัดพื้นที่ย่านสร้างสรรค์เมืองพิษณุโลกค่ะ สร้างกิจกรรมสร้างสรรค์โดยใช้ศิลปะและวัฒนธรรม
ราชภัฏพิบูลสงครามโดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ก็ได้มีส่วนมาร่วมกิจกรรม อย่างน้อยสุดมาร่วมส่งเสริมชุมชนอยู่สามชุมชนด้วยกันนะครับ ก็ได้แก่ชุมชนพุทธบูชา ชุมชนมหาธรรมราชา แล้วก็ชุมชนเจ้าพระยา ซึ่งสร้างสรรค์ งาน งานของชุมชน ก็ถือว่าเป็นงานเชิงพื้นที่ย่าน ย่านย่าน ย่านชุมชนยังไงดี ชุมย่านชุมชนสร้างสรรค์นะครับ ก็มหา
Maker อัตลักษณ์เมืองพิษโลก
น้องค่ะ local artist นะคะที่นี่เก่งมากๆค่ะ หลายๆ คนหลายแขนงมากค่ะ ทั้งศิลปะค่ะ ดนตรีออกแบบ production นะคะ หรือว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆ พี่ๆผู้ประกอบการนะคะ ที่แบบคิดนวัตกรรมกันเก่งมากๆเลยนะคะก็แล้วก็เต็มไปด้วยการดำเนินวิถีแบบตลาดสดมาอย่างยาวนานนะคะ แต่ว่าในฐานะของนักออกแบบอะค่ะ เราไม่ได้มองว่าที่นี่มันเป็นแค่ตลาดสดค่ะ เรารู้สึกว่ามันคือพื้นที่การปรับตัวค่ะ
อยากแนะนำร้านของเล่นตรงนี้หลังเรามาเขามีของเล่นโบราณขายอยู่ที่ยังคนกันเข้ามาซื้ออยู่เลยถูกไหม
อันนี้เดี๋ยวข้ามมานี้ใช่ไหม โอเคโอเค จริงๆถ้าเป็นรอบถ้ารอบ เดี๋ยวรอบหน้า ใช่เราแก
ให้ผมทำเองใช่ไหมทำเองได้ใช่ไหมพี่เอง
แล้วอันนี้ค่ะ
ลูกหลาน
ขายมาตั้งแต่
ถูกต้องครับ
ตัวกลิ่นที่ทุกคนกำลังได้กลิ่นอยู่ตอนนี้นะคะจะจบมาจากมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะตัวนี้ชื่อแบรนด์ได้อยู่ใกล้บ้านดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเริ่มทำผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ ทำขึ้นพิเศษสำหรับงานนี้เลยคือน้องค่ะใช่ลอง
เขามีจำหน่ายที่ร้าน
เดี๋ยวเย็นนี้ผลงานที่ชมกันได้ตัวนี้ก็เราก็จะจัดไปใช่แบบมาดูที่บ้านของตัวเอง คือคอนเซ็ปต์
หนุนร้านก็คือปริ้นภาพได้ อีกรูปนะคะหนึ่งสองหนึ่งสองสามอีกรูปนะคะลองเปลี่ยนท่าไหมคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
แบบครอบครัวค่ะเพื่อนฝูงหรือว่าคู่รักแต่ว่าพอกลับมาย้อนคิดวิถีชีวิตเดิม เทียบเคียงแบบกับข้าราชการเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ปัจจุบันพอฟ้าซื้อผ้าเองในลักหรือว่าในฟาติมาซักเย็บไปในห้านาทีอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวลายผ้าเราสามารถไปเลือกเองได้เลยที่ใน
ไป present กระเป๋ากับน้องการ
คราฟต์เบียร์พิษณุโลก วันนี้ก็มาออกแบบ
ที่มาหลายรอบแล้วนะโอเคครับ
มาก่อนใครเลย
ให้ฟังอะไร
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เวิร์กช็อปพะโล้โซดาหรือว่าตัวโคล่าของเรานั่นเอง base หลักของโคล่าเราในวันนี้ครับจะย้อนกลับไปใน เรื่องของประวัติศาสตร์นิดหนึ่งโคล่ามันจะเริ่มจากการที่เป็นยารักษามาก่อนยารักษาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อประมาณนี้ ด้วยฤทธิ์ของสรรพคุณของสมุนไพรที่เราใช้ครับจะเป็นเรื่องของการขับลมและทำให้ร่างกายอบอุ่นมากขึ้นครับ เราทิ้งไว้ ให้น้องเติมน้ำแข็งให้นะครับ